สวัสดีครับนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับผู้ชงนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่กับเราที่โชว์รูมรถมือ สอง Perfect Car นะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับไปส่งมอบรถกันนะครับโดยส่งมอบรถขึ้นรถสไลด์นะครับไปที่จังหวัดโคราชนะครับอ่านครราชสีมาหรือปากช่องนั่นเองนะครับผมไปส่งมอบรถให้กับพี่นิวัฒน์สไลด์ออนไปถึงหน้าบ้านกันเลย มีรถสไลด์นะครับมารับถึงโชว์รูมเลยนะครับโดยคันที่ส่งมอบเนี่ยเป็น Isuzu D-Max ปี ศูนย์สี่ คันนี้เลยนะครับรายละเอียดนะครับลูกค้าเคสเนี้ยนะฮะพี่นิวัฒน์เนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามาที่โชว์รูมของเรานะครับโดยติดต่อทางเพจทางช่องทางการขายออนไลน์มานะครับเข้ามาเซ็นไฟแนนซ์นะครับกระบวนการไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บไม่สะดวกมารับรถนะครับก็มีบริการดีๆแบบนี้นะครับโดยส่งมอบรถขึ้นรถสไลด์ไปส่งถึงปากช่องกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจรถมือสองไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกมาทำสัญญา เรามีบริการฝากเซ็นนะครับและเรื่องไฟแนนซ์ผ่านนะครับมีบริการส่งมอบรถไปต่างจังหวัดนะครับได้หมดเลยนะครับทั่วประเทศไทยนะครับฝากด้วยนะครับใครสนใจรถมือสองติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมเราได้นะครับผมเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง ผู้ชงที่ปรึกษาการขายครับ สวัสดีครับ